สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกผักบุ้งแก้วกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีกระป๋องสำหรับใส่ดิน แล้วก็ผักบุ้งแก้วที่เราซื้อมาจากตลาดแบบนี้นะคะ เราตัดในส่วนที่เราจะใช้ทำอาหารไปแล้วก็เหลือส่วนโคนด้านล่าง แล้วก็มีดินสำหรับปลูกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เทดินใส่กระป๋องนะคะ ดินที่เราจะใช้ก็จะใช้อยู่ประมาณ แค่นี้เศษ1/4ของกระป๋องนะคะ ใส่ดินลงไป เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะเติม น้ำลงไป เติมน้ำลงไป คลุกให้ดิน นี้ประมาณ มี แฉะนิดนึง เพราะว่าจะช่วย เรื่องของการเจริญเติบโต ดินจะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ เอา ต้นผักบุ้งแก้วเนี่ย ชำลงไปในดิน อาจจะแกะตรงนี้ออกก็ได้ เพราะว่ากระป๋องเราไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่หากว่ากระป๋องเราไซส์ใหญ่มากเนี่ยเราก็จะ ใส่ไปเป็น กำเลย
ทำไมได้อยู่เนี่ย
ในขณะที่เรากำลังอัดคลิปอยู่ก็มี น้องสแตมเพื่อนบ้านของเรามา
นี่น่ะ
แวะชมนะคะว่าทำอะไรอยู่คะ
น่าจะวิ่งออกมา
เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูการเจริญเติบโตของผักบุ้งนะคะ